สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านเด้อพี่น้อง ยายนุ้ยหัวล้านออกมานาแต่เช้าพี่น้องมื้อน่ะ อากาศก็เป็นมืดๆ ครึมๆ อากาศก็เป็นมืดๆ ครึมๆ เด้อพี่น้อง อยู่บ้าน ทองมี อย่ากวนแม่ ทองมีลูกพี่น้อง ไป มา แม่เตยตื่นแล้วติ รถเพิ่นออกไปภูเมื่อวานนี่เด้พี่น้อง เพิ่นไปสวนยายนุ้ยอยู่ ยายนุ้ยบ่ได้ไปเมื่อวานนี่พี่น้อง เนาะ ยายนุ้ยก็เฮ็ดเวียกยายนุ้ยหลายอย่าง หาเห็ดสองรอบพุ้นเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย หาเห็ดเผิ้งขมมันกำลังออก ยายนุ้ยก็เลยฟ้าว เพิ่นก็อยู่นี่อยู่ มีแขกมา ทองมี เฮาหยังเลยนะ น้องพี่น้อง ทองมีเฮาหยังบุ เจ้าของบ้านเพิ่นบ่ทันได้ตื่น มีแต่แขกตื่น มีแต่แขกตื่นพี่น้อง เจ้าของบ้านเพิ่นอยู่ไสบุ นอนอยู่ไสบุ ออกมาแต่เช้าพี่น้อง ยายนุ้ยก็ออกมาแต่เช้า ก็ตื่นแล้วทองมี ทองมีตื่น นะพี่น้อง ยายนุ้ยสิพาสำรวจเบิ่งเนาะ อัปเดตเบิ่ง ยายนุ้ยบ่ได้ออกมาหลายมื้อพี่น้อง ยากไปยากมัน ศาลากะเป็นโครงไว้นะจ๊ะเนาะ เป็นโครงแล้ว ศาลากะเป็นโครง เดี๋ยวแต่หลังคามุง เดี๋ยวแต่หลังคามุงนะจ๊ะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก โอ้ รถเข้าไปจอดประชิดบ่ได้เด้อพี่น้อง <laughs> รถเข้าไปจอดประชิดบ่ได้ก็คือว่า ฝนตกแล้วจ้ะเนาะ ฝนตกมันเละ อันนี้ก็ 9390 อันนั้นก็รถคันของเฮียให้เนาะจ้ะ จอดอยู่ข้างใน 9390 นี่ก็มันหยังละ มอเตอร์ไซค์ใช้งานน้องเตย มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนน้องเตย อันนี้มาขีดปุ๋ย เอานี่รถเก๋ง 2340 นครราชสีมา พี่น้อง ได้ยินว่า ได้ยินว่า แอดบอลว่าซั่น แอดบอลก็ไปใต้แล้วล่ะ แต่ว่าให้น้าเขาเบิ่งไว้ให้ติ ไปยามไปยามมา จะได้ใช้คันนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง นะจ้า เอามาไว้นำน้าเตย แอดบอลก็ได้ก็มาไว้นำน้านะจ้ะเนาะ เออ ไว้นำน้า 2340 เด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเด้อ ค้ำๆ คูณๆ นะ แอดบอล แอดบอลพี่น้อง จากสืบ ไอ้พอได้ใช้เนาะพี่น้องเนาะ พอได้ใช้ พอได้แล่นไปแล่นมา พอได้แล่นไปแล่นมา พอได้ว่า มีอัน แอดบอลแล้ว ไอ้ขับรถบ่ใหญ่บ่เป็นเด้อพี่น้อง ขับเป็นแต่มอเตอร์ไซค์ก็เลยว่า ไว้ให้น้าเตยขับให้ขี่ซั่นว่า นะจ้ะ ยายนุ้ยหัวล้านก็ขับบ่เป็นดอกพี่น้อง ยายนุ้ยหัวล้านขับเป็นแต่อันพุ้นละ ปูน เห็นบ่ปูน อาสีคู่ใจยายนุ้ย <laughs> บักดุนเบรกบ่มีอัตโนมือพวกพี่น้อง เออ ยายนุ้ยขับบ่เป็นดอก แอดบอล เวลามาพักนะจ๊ะ แอดบอลสิได้ให้ ไปฮับไปส่งอิหยังประมาณนี้ ยามไปธุระจั่งซี้นะจ๊ะ อันแล่นเข้าอำเภอ แล่นอิหยังยามมีงานด่วนๆ จากนายมา อิหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เอาไว้แต่ใช้งาน ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะ เอาไว้แต่ใช้งานเนาะจ้ะเนาะ เออ พอได้ไปได้มา ราคาก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องว่าเท่าใด ต้องไปถามน้องเตย เพราะน้องเตยเป็นผู้รับผิดชอบให้แอดบอลเนาะจ้ะเนาะ แอดบอลฝากไว้ ยายนุ้ยบ่รู้จักดอกพี่น้อง ยายนุ้ยเข้าแต่ป่า เฮ็ดแต่เวียก ข้าวเพิ่นก็ถืกน้ำก็งามแล้วเด้พี่น้อง เอาละจ้า เนี่ย พอทองงอกก็ฉีดปุ๋ยบ่ทันแล้วเด้อจ้า ฉีดปุ๋ยบ่ทันแล้ว ยายนุ้ยบ่ได้ออกมา <coughs> เขาก็ได้ยิน อันน้ากับหลานเพิ่นเว้ากันอยู่ดอกจ้ะ เรื่องรถเนี่ย ยายนุ้ยก็เลยบ่นึกว่าอันแอดบอลสิเอาอีหลีเนาะ นึกว่าเพิ่นเว้ากันเล่น เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็หัว ยายนุ้ยก็เลย <coughs> บ่ได้สนใจปานใด นี่ข้าวเจ้าพี่น้อง เนี่ยคันมีอันน้ำขังกัน ก็ทรงอยากงามอยู่เด้พี่น้อง ว่าข้าวเจ้า บ่ห่างดอกพี่น้อง ยามนั้นยามใหญ่ขึ้นมาเป็นหมากเป็นฮวงแล้ว โอ้ พอดีจ้า พ่อเฒ่าเงาะ ฉีดทั้งพุ่นเนาะพี่น้อง บ่ทันแล้ว ฉีดบ่ทันแล้ว บรรยากาศทุ่งนา น้องเตย ฝนตกรินเด้อจ้า มื้อนี้ฝนตกรินปล่อยๆ ฝนปล่อยๆ แต่ว่าบ่รินแฮงเด้พี่น้อง ปล่อยๆ ซื่อเป็นละอองนะจ้า ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ น้องเตยก็ตื่นออกมาแล้วล่ะบางหนึ่ง นี่ก็มอดแล้ว คือสิบ่ทันตื่นดอกพี่น้อง เห็นแต่รถเพิ่นก็เอาแล้วเนาะ ยายนุ้ยมาแต่เช้าพี่น้อง แต่ตี 5 กว่าพุ้น ยายนุ้ยมาแต่เช้า แต่ตี 5 กว่า บักม่วงใหญ่เพิ่นเบิดไปเนาะ ย่างไปเบิ่งบักม่วงใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้อง ผู้ใดมาแล้วก็ยายนุ้ยก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปให้ยายนุ้ยหัวล้านเนาะพี่น้องเนาะ วานนี่เข้าบ่อนป่าหาเห็ดสองรอบพี่น้อง กับพ่อเฒ่าเงาะ เพิ่นพางเห็ดออก บักม่วงยังอยู่พี่น้อง ม่วงยังอยู่ จักหน่วยบุญน่ะ จ้ะ ได้เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแหน่เด้อจ้าเด้อ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า นำฮ่มไม้ก็มีหม่องรถจอดเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้าที่รับชมคลิป สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า